อ่าเกมนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่เราจะต้องเอาชีวิตรอดจากซอมบี้นะครับ แล้วก็มีระบบเล่นกับเพื่อนได้ด้วยนะฮะ แต่ก่อนที่เราจะไปเล่นกับเพื่อนนะครับ เรามาดู ตัวเกมกันก่อนนะฮะ นะครับ มีการคราฟของมีอะไรนะครับ คล้ายๆกับเกมเอาชีวิตรอดเกมอื่นเลยนะฮะ มีบ่อน้ำด้วยนะนะครับ เราไปต่อยซอมบี้ก่อนนะฮะ แล้วก็มีอัตโนมัติด้วยนะนะครับเนี่ย ช่องกระเป๋าก็ ถือว่าเหมือนกับเกมอื่นเลยนะครับ สิบช่องนะฮะ เหมือนกันนะครับ สำหรับนะครับ ใครที่เข้าเกมมาแล้วเนี่ย ไม่เหมือนกับผมนะครับ ไม่ต้องตกใจนะฮะ เล่นไปตามเกมเลยนะนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ใครที่จะเล่นกับเพื่อนนะฮะ เก็บเวลก่อนนะครับ ให้ถึงเวลสิบนะครับ เราถึงจะสามารถ ตี้กับเพื่อนได้นะครับ ซึ่ง เล่นกันได้แค่สองคนนะครับ ข้อเสียของการเล่นกับเพื่อนนะครับ หรือว่าเกมนี้นะฮะ ก็คือหนึ่งเลยนะครับ เกมนี้ถ้าเราตายนะครับ ของตกนะฮะ แล้วก็ พอเราเล่นกับเพื่อนใช่ไหมครับ เราไม่สามารถเทรดของหรือว่าแลกของกับเพื่อนได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราจะเอาของให้เพื่อนเนี่ย คือเราต้องตายนะฮะ คือตายแล้วของตกอะครับ ผมจะคราฟโต๊ะทำงานก่อน อันนี้คือแปลงปลูกพืชนะครับ วัสดุไม่พอหรอ เราต้องหา ขยะนะฮะ กับ ไม้นะครับ โอเค ขยะหนึ่งเนาะ ไม้สาม เนี่ยครับ เราก็เก็บของพวกนี้เราก็เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี แล้วนะนะครับ ภาพค่อนข้างสวยนะครับเนี่ย นะฮะ ดูสีสันอะไร โอเค เรา อันนี้ครบแล้วเนาะนะครับ แปลงผักของเรานะฮะ แล้วก็ สร้างเลย นะครับ เราสามารถปลูกมันฝรั่งได้นะครับ ปลูกมัดแฟกได้เนาะ อันนี้เมล็ดมันฝรั่ง โอเค แล้วก็ประดิษฐ์เลยครับ รอเวลา แปด นาทีนะครับ โอเคครับ ระบบเริ่มต้นของเกมเนี่ยก็คล้ายๆกันนะครับ คือหาของนะครับมาครับ มาทำอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะไปตรง ศูนย์รวมนะครับ นี่ ตรงนี้เราจะเจอผู้เล่นคนอื่นนะครับ นี่ฮะ อันนี้จะเป็น เอ็น พี ซี นะครับ เราสามารถอ่าเทรดของแลกเปลี่ยนของได้นะครับ อันนี้เป็น เอ็น พี ซี Quest ครับ มีการแชทคุยกันด้วยนะนะครับเหมือนจะเป็นคนจีนนะครับ เหมือนเขาจะหาคนจีนเนี่ยหรือว่าใครก็ได้อะไรแบบนี้เนาะนะครับ เนี่ยอันนี้คือผู้เล่นคนอื่นนะครับ คนไทยด้วยนะนี่ครับ ชื่อบาสฮะ เรายังทำอะไรไม่ได้นะครับ จนกว่าเราจะเลเวลสิบนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาอีกตัวเข้ามาก่อนนะครับ ว่าจะเจอกันไหม นะครับ ตอนนี้อีกตัวผมเข้ามาแล้วนะฮะ อ่าเจอกันแล้วฮะ นี่ หมกห่อนะครับ ตอนนี้ผมยังทำอะไรไม่ได้นะครับ จนกว่าจะเลเวลสิบครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มจนกว่าผมจะเลเวลสิบนะครับ โอเค ไป ก็เป็นสไตล์แนวเอาชีวิตรอดอยู่แล้วครับ ที่เราจะต้องไปฟาร์มของแผนที่อื่นเนาะ แต่ว่าเกมนี้เนี่ย จะมีระบบ ผู้เล่น เราเจอผู้เล่นคนอื่นด้วยอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็เวลาตี้กันสองคนเนี่ย นะครับ เฮ้ย อันนี้ค่อนข้างยากนะ เวลาตี้กันสองคนนะครับ จะไปได้แค่บางแมปเท่านั้นนะฮะ ผมเลเวลสามละ เราสามารถกินเบอร์รี่ได้นะครับ เพิ่มเลือด อ่า มีเหตุการณ์ด้วยนะนะครับ เฮลิคอปเตอร์ตกใกล้ๆนะครับ ระหว่างอพยพเนี่ย อันเนี้ยเราสามารถไป แย่งของไปทำอะไรได้นะครับ แต่ผมว่าจะยังไม่ไปนะ ผมไปขอฟาร์มของก่อน นะครับ อ่า เราสามารถประดิษฐ์แสลงได้นะนะครับ วัตถุดิบไม่พอ ขยะโลหะนะฮะ ก็หาได้ตามนี้นะครับ บ้านเรานะฮะ แล้วเราก็มาคราฟที่โต๊ะของเรา แล้วก็ได้แสลงมาแล้วใช่ไหม แล้วก็ไปขุดพวกนี้เลยฮะ อ่าอาวุธนะครับ หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆเนี่ย เกมนี้ก็ มีค่าความทนทานอยู่นะครับ ถ้าหมดก็คือพังนะครับ เอาละครับ ใครที่ชอบเกมแนวเอาชีวิตรอดนะครับ เล่นกับเพื่อนได้หนึ่งคนนะนะครับ ก็สามารถ โหลดมาลองเล่นได้นะครับ โดยเกมนี้เนี่ย การที่จะเล่นกับเพื่อนนะครับ เราต้องเลเวลสิบก่อนนะครับ แล้วก็เพื่อนอ่ะก็ต้องเลเวลสิบนะครับ จากนั้นน่ะก็ทำการตี้กันครับ แล้วก็ ไปเอาชีวิตรอดด้วยกันนะครับ ส่วนเกมนี้นะฮะ ถ้าเราตายเนี่ยของตกนะครับ แล้วก็ไม่มีระบบ ให้ของเพื่อนด้วยนะนะครับ การจะให้ของเพื่อนก็คือเราต้องตายนะครับ อันนี้ก็ เป็นข้อพิจารณาอย่างหนึ่งนะครับสำหรับใครที่จะเล่นเนาะโอเค อันนี้เราเก็บได้แล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ